จะบินแต่ละครั้งยังต้องคิด แล้วเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตอย่างเรื่องการเงินเนี่ยจะไม่ให้วางแผนได้ยังไง
You're listening to The Next Chapter Podcast.
สวัสดีครับ พบกับ The Next Chapter Podcast ใน EP พิเศษนะครับ EP ที่จะมาชวนคุยเรื่องการเงิน จะมาชวนคิดวิเคราะห์ และวางแผนการเงินกันนะครับ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับ ที่ตอนนี้เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นถึง Account Manager ของสายการบินต่างชาติแห่งหนึ่ง ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาดอย่างที่เราทุกคนกำลังประสบพบเจอนะครับแล้วเขาก็มีpassion เกี่ยวกับด้านของการวางแผนการเงิน ตอนนี้เราอยู่กับคุณพีทพัชรศักดิ์ตันตะเทียนครับ สวัสดีครับคุณพีท
สวัสดีครับ
วันนี้อาจจะต้องขออภัยคุณผู้ฟังนิดนึงนะฮะซึ่งอาจจะมีเสียงจากภายนอกแทรกเข้ามานิดหน่อย ต้องขออภัยอย่าว่ากันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับหน้าที่การงานช่วงนี้
โอ้อย่างที่รู้กันนะครับว่าวงการการบินเนี่ยเป็น หนึ่งในวงการที่ได้รับผลกระทบสูงที่สุดเนี่ย
อืม ใช่
เรางานหลักของเราคืองานสายการบินเนี่ยโอ้โหกระทบหนักมากแล้วก็เลยเป็นเหตุผลให้เราเนี่ย
อืม อืม
ต้องเริ่มที่จะคิดปรับตัวไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เนี่ยใครๆก็พูดว่าอยากได้งานใหม่งานที่ดีขึ้นรายได้ที่ดีขึ้นถูกป่ะครับ
อืม อืม
ตอนนี้พอเจอโควิดปุ๊บเชื่อว่าทุกคนไม่ได้พูดเหมือนเดิมครับทุกคนต้องบอกว่าอยากได้งาน
ครับ ทำยังไงให้รอด
ใช่ทุกคนก็ต้องบอกว่าไม่ใช่งานใหม่ให้ดีขึ้นรายได้มากขึ้นเหมือนเดิมครับแต่ทำยังไงให้มีงานเพิ่มและงานเดิมยังคงอยู่
อืม อืม อืม
อันนี้คือ concept แล้วก็คิดว่าเป็นไอเดียที่ดีมากที่เราต้องมาใช้ในสถานการณ์นี้ครับ
ตอนนี้นี่ปลดกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ มองไปทางไหนก็ โอ้โห ปลดกันทั้งนั้น
ใช่ด้วยความที่เราทำงานสายการบินเนี่ย
อืม
เวลามันไม่มีบินนะมันก็เหมือนไม่มีงาน
อืมใช่
เนี่ยก็เลยเป็น ส่วนหนึ่งที่กระทบเราทำให้เราถูกหักเงินอะไรต่ออะไรก็เนี่ยแหละครับเลยเป็นเหตุผลที่ ให้เราเนี่ยจะต้องมาศึกษาความรู้เพิ่มเติม
อืม
แล้วผมก็เลยมองถึงการเงินการเงินเนี่ยเป็นปัจจัยหลักในชีวิตที่เราใช้ใช่เป็นเหตุผลเป็นสิ่งหลักที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
เป็นเหตุผล อืม
ก็เลยทำให้คิดว่าเออทำไมเราไม่มานั่งศึกษาเรื่องการเงินให้ตัวเองล่ะเนี่ยแหละคือที่มา
เท่าที่รู้มาว่าคุณพีนี่คือจบปริญญาโทด้านการบริหาร
ใช่ครับก็จบ
ก็คือก่อนหน้าที่จะเกิดโรคระบาด คุณพีก็เริ่มไปเรียนเรื่องพวกนี้ละ
ก็ใช่อันนี้จริงๆเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มีอะไรมันกระตุกต่อมบางอย่างของเราก็คือเราไปเรียน
ถูกไหม อืม
MBA เนี่ยมันทำให้เราต้องเรียนเรื่องการเงิน
MBA นี่มันบาสเกตบอลหรือเปล่าครับ
อ่ะขอบคุณครับ
อ้าว อ้าว ว่ากันไป
อ่ะอ่ะแล้วอันนี้เราจะตัดไหมครับ
ไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว ต่อครับต่อ
<laughs> โอเคครับพอเรียน MBA คือบริหารธุรกิจเนี่ยเป็นปริญญาโทปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราต้องเรียนเรื่องการเงินทีเนี้ย
อืม มันมีแบบ specific พิเศษไหมว่าเป็น MBA ที่เกี่ยวกับด้านไหน หรือว่ามันรวมๆทั่วๆไป
อ๋อใช่อ๋อเป็นของผมมาเรียนเรื่องการตลาดแต่ว่ามันจะมี MBA ที่เป็นเอกการเงินสาขาการเงินเลยก็มี
อ๋อ อ่าฮะ
แต่ว่าด้วยลำพังเราเรียนการตลาดก็ตามเนี่ยมันก็จะมีวิชาหนึ่งเนี่ยที่ต้องเรียนเรื่องการเงิน
อืม
เป็นเขาเรียกว่าเป็น Business Finance อะไรเงี้ย
อืม
ทำให้เราต้องแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีเรื่องของการวางแผนการเงินส่วนบุคคลเลยแต่อย่างน้อยเนี่ยในมุมนั้นเนี่ยก็ทำให้เรารู้จักวางแผนที่จะตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับการเงินได้เหมือนกันก็อันนั้นแล้วก็แต่ว่าก็ต้องแล้วแต่คนว่าจะเอามา
อืม อืม
apply ยังไงในชีวิต
แล้วแรงจูงใจยังไงที่ทำให้ต้องไปสมัครเรียน MBA มันมีจุดกระตุ้นต่อมอะไรยังไงถึงแบบถึงอยากสนใจอยากเรียนต่อด้านนี้
เรียน MBA เพราะว่าด้วยสายงานเราเป็นสายงานเซลล์ของสายการบิน
อือฮึ
โดยปกติเราต้องเจอลูกค้าที่ทำธุรกิจแล้วก็เลยเป็นเหตุผลว่า
อ๋อ คือเรียน MBA หลังจากที่ได้งานนี้ถูกไหม
ใช่หลังจากที่ทำงานสายการบิน
โอเค ครับ
ได้สักพักหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะเพิ่มความรู้เกี่ยวกับงานที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เราก็นั่งคิดว่าวิชาหรือสาขาไหนที่มันจะส่งเสริมในด้านการทำงานในเรื่องขององค์ความรู้ก็เลยนึกถึงสาขาเรื่อง
อ่า อืม
MBA เพราะว่าเวลาเราคุยกับลูกค้าลูกค้าเราเป็นนักธุรกิจเราก็ต้องคุยเรื่องวางแผนธุรกิจ
อืม
หรือมุมมองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าถ้าเราไปเรียน
อืม
MBA เราก็จะมีความรู้มากขึ้นในการที่จะเข้าใจอยู่ในใจลูกค้ามากขึ้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักเหตุผลที่2คือก็เหมือนคนทั่วไปที่เรียนก็คือเราก็อยากได้ความรู้เพิ่ม
อืม อืม มันมีสอนเรื่องการลงทุนไหมครับ
มีครับแต่ว่าเป็นพื้นฐานผิวๆเลยเพื่อแค่ให้เข้าใจว่าการลงทุนคืออะไรแค่นั้น
อืม อ๋อ
ครับ
เอาละครับการเงินต้องวางแผนคำถามคือแล้วจะวางแผนยังไงอะสมมติถ้าเกิดไม่เคยมีพื้นฐานด้านการเงินการลงทุนมาก่อนเลยคุณพีชช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมว่าคนที่แบบไม่มีพื้นฐานมาเลยเนี่ยควรจะเริ่มยังไงดีกับการวางแผนการเงินส่วนบุคคลของตัวเอง
ก็ก่อนที่จะไปเรื่องการวางแผนการเงินเนี่ยอยากจะเล่าเหตุผลส่วนตัวอีกเหตุผลหนึ่งที่เรามาศึกษาตรงนี้อย่างจริงจังก็คือ
อืม อืม
เราได้รับผลกระทบจากโควิดละ1ข้อ2 คือมีญาติผู้ใหญ่เสียชีวิตแต่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาเหมือนกับไม่มีการวางแผนการเงินมีแค่ทรัพย์สมบัติปกติทำให้พอเขาจากไปแล้วเนี่ย
อ่าฮะ อืม
มันไม่ได้จากไปแค่ตัวเขาแต่มันคือ
ตัวเขา มันวุ่นวายไปถึงคนอื่น
มันจะวุ่นวายไปถึงลูกหลานโดยการสร้างหนี้สินที่ยังคงค้างไว้อยู่เนี่ยแหละเป็นตัวหนึ่งที่เรามองว่าถ้ามันถึงคราวของเราเราจะถ้าเราตอนนี้เรายังอายุยังไม่เยอะเนี่ยเรามีโอกาสเราจะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกหลานของเราหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมมาศึกษาจริงจัง
อืม
โดยที่เมื่อกี้ถามว่าถ้าเกิดคนที่ไม่มีพื้นฐานทางด้านการเงินเลยเนี่ย
อืม
จะเริ่มตรงไหนดีถูกไหมครับ
ใช่ใช่เขาควรจะศึกษาจากอะไรก่อน
ต้องบอกว่า
เขาอาจจะรู้แค่ว่าโอเคเดือนนี้เงินเข้าเท่านี้ค่าใช้จ่ายที่เขาจะจ่ายค่ากินค่าอยู่มีเท่านี้แต่หลังจากนั้นเขาไม่รู้ละว่าจะเอายังไงต่อเราควรจะให้เขาเริ่มจากอะไรดี
ก่อนที่จะพูดถึงว่าเริ่มยังไงเราต้องมาพูดกันว่าทำไมเราต้องวางแผนการเงินเหตุผลในการที่จะต้องวางแผนการเงินมีไม่กี่ข้อครับข้อแรกครับสถิติของคนอายุของคนเราในแต่ละช่วงอายุคนเรามีอัตราที่อายุยืนมากขึ้นปู่ย่าตายายเราเสียชีวิตตอน
อืม
60-70 รุ่นพ่อแม่เราใช่รุ่นเราก็ต้องตามหลักแล้วตามด้วยเทคโนโลยีการทางการแพทย์มันจะทำให้เราเนี่ยมีอัตราที่จะเสียชีวิตอายุขัยของคนเรามีอัตราที่จะต้อง
ยุคนี้ไม่ใช่ละ มากกว่านั้น ยืดขึ้นว่างั้น
มีชีวิตยืนยาวมากขึ้นใช่ทำไมต้องวางแผนการเงินเหตุผลที่2คือเงินเฟ้อค่าใช้จ่าย
อืม อืม
สังเกตไหมครับว่า20บาททุกวันนี้เนี่ย
ซื้ออะไรได้บ้าง
ซื้ออะไรได้บ้างครับอ่ะเอาก๋วยเตี๋ยวชามนึงก็ได้สมัย 15ปีที่แล้วเนี่ย20บาทก็ซื้อได้ถูกป่ะครับ
เออ ถูก15 บาท20 บาทก็อิ่มแล้ว
ถูกครับใช่ทุกวันนี้20บาทซื้ออะไรได้บ้างก๋วยเตี๋ยวชามนึงก็40ละอันนี้คือถูกมากแล้วสำหรับทุกวันนี้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่
นี่แหละครับเงินเฟ้อเงินเฟ้อเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในระบบการเงินของเศรษฐกิจ
เงินเฟ้อนี่ใช้อีโนไหมครับ
ใช่ครับก็
ท้องอืดท้องเฟ้อนี่เหมือนกันไหม
เอาโยเล่นอะไรครับเนี่ย
เออโอเคโอเคต่อเงินเฟ้ออ่ะ
เนี่ยครับเป็นตัวหนึ่งที่ทุกคนมองข้าม
อือฮึ
100,000 บาทวันนี้อีก10ปีข้างหน้ามันไม่ใช่ 100,000 บาทครับการที่จะมีมูลค่า
อาจจะเหลือ
100,000 บาทวันนี้ใน10ปีข้างหน้าคุณอาจจะต้องมีสัก 150,000 ตัวเงินเฟ้อเนี่ยเฉลี่ยบ้านเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-3% ต่อปีครับโดยที่ตรงนี้แหละเป็นตัวหนึ่งที่เป็นภัยทางการเงินของคนเรา
ภัยที่มองไม่เห็น
เหตุผลที่3ครับทำไมต้องวางแผนการเงินครับรู้ไหมครับว่าสังคมไทยคนไทยคนทำงานเนี่ย
อืม
น้อยลงอีก 15-20 ปีข้างหน้าเนี่ยครับสังคมไทยจะเป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคน
เหมือนญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่เพราะว่าคนไทยเนี่ยอัตราคนที่อายุ 30-50 เนี่ยมีเยอะที่สุดหมายความว่าเมื่ออีก15ปีหลังจากนี้เนี่ย
เขาก็จะ
คนกลุ่มนี้จะเป็นคนกลุ่มเกษียณคืออายุ 60บวกทำให้เนี่ยแหละครับเป็นตัวหนึ่งที่เราต้องวางแผนเพราะว่ากลุ่มผู้สูงอายุเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ระบบการเงินของประเทศเนี่ยก็ยังมีการ
โอเค
support อะไรอยู่บ้าง
อืม
ถ้าเกิดมีอัตราที่น้อยระบบเหมือนว่าทางหน่วยงานรัฐอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแบบ
ก็ support ได้มากขึ้น
support ได้มากขึ้นถ้าเกิดมีจำนวนคนน้อยแต่ใน
แต่ถ้าจะเมื่อไหร่ที่จำนวนมากขึ้นเงินก็จะน้อยลง
ถูกต้องการใช้เงินตรงนี้ก็ยิ่งมากขึ้นทำให้เขาไม่สามารถที่จะ
โอเค อืม
balance หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าพอถึงจุดนั้นเนี่ยเราจะมาขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตโดยที่เรามีโอกาสที่จะจัดการวันนี้ได้
คือ
ทำไมเราไม่ทำวันนี้ถูกไหมฮะ
อ่าฮะคือแทนที่เราจะรอให้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐตอนนี้เรามีกำลังเราช่วยเหลือตัวเองก่อน
ใช่
อืม
เราก็เหมือนกับมันไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนจากวันนี้เรากินข้าวผัดกะเพราพรุ่งนี้เราจะปรับตัวพรุ่งนี้เรากินมาม่าไปอีก20ปีก็ไม่ใช่
อืมอืม
นึกออกไหมฮะแต่มันแค่เรากินข้าวผัดกะเพราจานเดิมแต่เพียงแค่เรากันส่วนหนึ่งออกมาเพื่อที่จะวางแผนให้ตัวเองในอนาคต
เพื่อที่จะได้กินกะเพราต่อไปเรื่อยๆในระยะยาว
หลังจากที่เราไม่มีตังค์หรือไม่มีรายได้แล้วอันนี้เป็นไอเดียครับใช่อีกเหตุผลหนึ่งในการทำไมต้องวางแผนการเงินการวางแผนการเงินเนี่ย
อ่า อืม
เริ่มต้นเร็วได้เปรียบเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มต้นเร็วคุณจะถึงสิ่งที่คุณวางเอาไว้เนี่ยได้เร็วขึ้น
อืม อืม
หมายความว่าคุณก็จะมีเวลาในการที่จะเตรียมตัวแล้วก็ถึงเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ได้มากขึ้น
คือจะล้มก็ไม่เจ็บมากมันมีโอกาสลุกมีเวลาให้ลุกต่อ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าการเริ่มวางแผนการเงินเนี่ยถ้าเริ่มเร็วหมายความว่าเราสร้างพื้นฐานทางการเงินของเราได้เร็ว
อืม อืม
เมื่อไหร่ที่เรามีพื้นฐานทางการเงินเวลาเกิดเหตุหรืออะไรขึ้นมาเรามันก็เหมือนกับเราลดโอกาสที่เราจะล้มเหลวในมุมของการเงิน
อืม ครับ
ให้มันน้อยลงเรารีบเริ่มเร็วเราก็จะมีพื้นฐานก่อนสมมุติอีก5ปีข้างหน้าเราจะเกิดวิกฤตอะไรบางอย่างถ้าเราเริ่มวันนี้เลยเนี่ยเราจะมีระยะเวลา5ปีในการเตรียมตัวแต่ถ้าสมมติเฮ้ยวันนี้อย่าเพิ่งอีกสัก
อืม
2-3 ปีค่อยทำเราจะมีระยะเวลาแค่2ปีก่อนที่จะเจอวิกฤตนั้นกลายเป็นว่าคนที่เตรียมตัวมา2ปีกับคนที่เตรียมตัว5ปี อันนี้ก็ชัดแล้วว่าอะไรมันดีกว่า
อืมต่างกันเยอะเลย
ข้อสุดท้าย
อืม
ชีวิตของคนเราเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน อันนี้คือเป็นสัจธรรมที่คลาสสิกที่สุดเลย
อืม
คือถ้าเราไม่วางแผนเอาไว้ เวลาเราเกิดเจอสิ่งที่เราไม่คาดฝันขึ้นมา บางคนถึงขั้นล้มละลายเลยก็มี
จบ สิ้นเนื้อประดาตัว
ถูกไหมครับ
อืม
เนี่ยแหละเป็นตัวที่น่ากลัวที่สุด
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลคือเหตุผลทำไมเราต้องวางแผนการเงินครับ
เหตุผลที่ควรวางแผนการเงินพูดถึง concept กันมั่งการวางแผนการเงินที่ดีเนี่ย concept ของมันนี้มันควรจะประมาณไหนอะครับ
ก็จริงๆ concept ของการวางแผนการเงินไม่ต่างอะไร concept การทำงานเลยครับ
อือฮึ
หนึ่งคือเราต้องมีวินัย
อืม
วินัยทางการเงินคืออะไรครับ คือเมื่อไหร่ที่เราตั้งใจที่จะวางแผนการเงินแล้วเนี่ย เราก็ต้องยึดมั่นกับรูปแบบและเส้นทางที่เราวางเอาไว้
คือก็วอกแวกได้นิดหน่อยแต่อย่าหลุด track ไปมากอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับเราต้องมีเป้าหมายอย่างน้อยว่าขั้นต่ำเราต้องมีได้เท่านี้เพื่อที่จะวางแผนการเงินให้ตัวเองยังไง ลักษณะการวางแผนทางการเงินจริงๆมีการรณรงค์มานานมากแล้วคือการออมเงิน แต่การออมเงินเนี่ยไม่ได้บอกว่าออมไปเพื่ออะไร เลยเป็นเหตุผลว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้มี
อ่าฮะ
awareness มากพอในการที่จะ
คนมันเลยแบบเหมือนแบบแรงกระตุ้นมันไม่มีต่อเนื่องอ่ะ
ใช่ก็เหมือนกับอย่างที่บอกครับว่าถ้าเราทำอะไรโดยที่มันไม่มีเป้าหมายเนี่ย
อ่าฮะ อืม
เราก็จะไม่มีเหตุผลที่เราทำสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้
ทำไปสักพักก็เลิก
ใช่
อืม
อย่างดีหน่อยก็อาจจะโอเค บางคนอาจจะแบบเป็นเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่เขา impact กับตัวเอง เช่น บางคนเนี่ยอยากจะมีเงินเยอะๆ อยากจะมีเงินเก็บเยอะๆ อยากจะมีเงินเก็บอย่างน้อยสักล้านหนึ่งในบัญชี
อืม
เหตุผลก็แค่นี้ก็จริง แต่มัน impact ตัวเขา เขาอาจจะทำได้
อืม
แต่ในขณะที่บางคนไม่มีเหตุผล ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีอะไรเลยเก็บได้สักพักทำไมเราต้องลำบาก
เก็บทำไมวะ
ทุกเดือนเพื่อที่จะเก็บเงิน
เออ
สุดท้ายเก็บเงินไปก็ไม่ได้อะไร ก็แค่เงินเก็บสุดท้ายเอามาใช้ซื้อนู่นซื้อนี่ดีกว่า ในขณะที่จริงๆแล้วการเก็บเงินของเราเนี่ยเขาบอกว่าเราเก็บเงินวันนี้
เออ อืม
เพื่อที่เงินเนี่ยจะสามารถช่วยเราได้ในอนาคต อันนี้คือการวางแผนการเงิน อันนี้คือข้อแรก
คล้ายๆกับคล้ายๆกับทฤษฎีอย่ารีบกินมาร์ชเมลโล่ที่เขาให้เด็กมาทำการทดลอง
เหมือนกับเอามัชเมลโล่มาวางบนโต๊ะใช่ไหมครับ
มาร์ช เมลโล่มาล่อแล้วเด็กคนไหนที่มีความอดทนต่อมาร์ชเมลโล่คือใครไม่เริ่มกินมีแนวโน้มว่าโตขึ้นจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่เห็นปุ๊บโอ้อดใจไม่ไหวจับกินเลยฉีกกินเลยอะไรอย่างนี้ก็คงจะ
ที่กิน
concept คล้ายๆกัน
ใช่ๆเคยเห็นเหมือนกับเขามาทดสอบใช่ไหมว่าเหมือนกับว่าเด็กในหลายๆคนเขาจะห้ามใจตัวเองได้แค่ไหน
อืม อืมอืมอืม อืมอืม ใช่ใช่เอาต่อไป
อันนี้คือข้อแรกคือมีวินัยครับ ข้อที่2คือการมีเป้าหมายที่ชัดเจน ซึ่งเมื่อกี้พูดไปแล้วเหมือนกัน
อืม
การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทฤษฎีเยอะแยะมากเลย แต่ทฤษฎีที่น่าสนใจที่สุดและดูแล้วมันจับต้องได้ที่สุดคือการมี
อืม
SMART Goal SMART Goal คืออะไรครับ SMART
มันเหมือนนมผงเด็กมากครับสมาร์ทโกเนี่ย
คล้ายๆกัน
โอ้โอเคต่อ
โยนอะไรมาให้เล่นครับเนี่ย
อืม อ่ะ
SMART Goal ครับย่อด้วย
ครับ
5 เรื่องครับ S คือ specific ครับ คือมีเป้าหมายที่ชัดเจน M คือ measurable คือสามารถวัดผลได้
วัดผลได้ อืม
A คือ achievable คือสามารถไปถึงเป้าหมายนั้น R คือ realistic
อืม
คือเป้าหมายนั้นต้องเป็นสามารถที่จะเป็นจริง
อืม
T คือ time bound คือมีระยะเวลากำหนดชัดเจน
ถามเบา
เนี่ยครับ SMART goals คือตัวหนึ่งที่เอามาช่วยเราในการวางแผนการเงินได้ ซึ่งช่วยได้ดีด้วย
อืม อืม
ส่วนข้อสุดท้ายการวางแผนโดยไม่ประมาทหลายคนชอบมองว่าอ่ะ
อืม
ฉันวางแผนเป้าหมายทางการเงินตัวเองแล้วว่าอยากจะมีเงินเท่านั้นเท่านี้จริงๆแล้วมันเป็นสัจธรรมชีวิตจริงๆเพราะว่า
ทำไมมัน อ่าฮะ
เหตุผลหนึ่งที่มาเรียนการเงินมาเรียนเรื่องการเงินทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยหลายๆเรื่องนี่แบบเป็นพื้นฐานชีวิตไม่ประมาทไม่ประมาท
ส่วนใหญ่คนที่วางแผนการเงินดีเนี่ยชีวิตเขาโอเคเลยนะ
ใช่เขาเรียกว่ามันคือความสงบทางจิตใจความไม่ประมาทหมายความว่ายกตัวอย่างให้ฟังบางคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยอยากได้เงิน100,000ก็เก็บตังค์ไปสิวันละ
เออ อืม
5,000 แบบเดือนละ 5,000
อืม
เอามีผลตอบแทน 20% แป๊บเดียวก็ได้100,000แล้ว
อืม
ในขณะที่ใน 20% ที่เป็นผลตอบแทนนั้นเนี่ยมันเสี่ยงแค่ไหนคุณรู้หรือเปล่า
อืม
คุณก็ไม่รู้ถูกป่ะครับเนี่ยแหละเลยเป็นเหตุผลที่เรามาเรียนเรื่องการวางแผนการเงินปุ๊บเนี่ยทำให้เรารู้ว่าอะไรคือเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยและอะไรคือจุดที่เราจะต้องมุมไหนบ้างที่เราจะต้องมาจัดการการเงินส่วนบุคคลของตัวเอง
อืม อืม อืมพูดถึงเรื่องเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยทีนี้คำถามสำคัญเลย
ก็เลยเป็นตัวนี้
คุณจะรู้ได้ยังไงอะยิ่งสถานการณ์อย่างนี้นี่แต่ละคนนี่ก็แบบว่าโอ้โหอยากจะมีเงินเหลือเก็บอยากจะลงทุนยังไงให้ได้ผลตอบแทนสูงๆอะไรเงี้ยอย่างที่ใครๆหลายหลายคนก็เคยเห็นก็คืออย่างเช่นแบบเรื่องแชร์ลูกโซ่อะไรเงี้ยยิ่งอยากได้ผลตอบแทนสูงเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็ยิ่งเสี่ยงสูงจะดูยังไงว่าจุดไหนนี่แบบที่คนเขามาพูดเนี่ยอันไหนเรื่องจริงอันไหนหลอก
เอาประเด็นเรื่องจริงกับหลอกก่อนผมเชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเปิดมาด้วยผลตอบแทน
อืม อืม
ผลตอบแทนเนี่ยยิ่งสูงยิ่งเสี่ยงบางตัวเนี่ยสูงมาก ผลตอบแทนสูงมากเลยครับแต่ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นคือเงินที่คุณเอาลงไปก็อาจจะหมดเลยก็ได้ซึ่งในทุกวันนี้เนี่ยการลงทุนแบบนี้มีและถูกกฎหมายก็มีแต่ประเด็นคือคนที่ลงอ่ะรู้หรือเปล่าว่ามันเสี่ยงแค่ไหน
อืม อืม อืม
ซึ่งบางคนเขามีความสามารถที่จะจับทางตลาดหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะสร้างกำไรให้ตัวเองได้ซึ่งก็มีเยอะ
ซึ่งเขารู้ไง
ซึ่งเขารู้ใช่แต่ในขณะที่หลายๆคนเนี่ยจริงๆมันมีกฎเขาเรียกว่าเป็นจรรยาบรรณเลยนะของตลาดหลักทรัพย์อะไรเงี้ยที่เขากำหนดมาเลยบอกว่าคุณจะไม่สามารถแนะนำการลงทุนให้กับคนที่ไม่มีความรู้หมายความว่า
ถูกไหม อ่าฮะ เขาห้ามเลยใช่ไหม
เขาห้ามเลยหมายความว่าถ้าเกิดเราแนะนำคือมันจะมีการประเมินครับ
อืม อืม
ด้วยความที่ผมทำวางแผนการเงินด้วยเนี่ยผมเป็นเหมือนกับมีบทบาทหนึ่งคือเป็นผู้แนะนำการลงทุน
อือฮึ นอกจากงานประจำสายการบินแล้วอืม
ทั่วไปด้วยใช่ เนี่ยเขาก็บอกว่าก่อนที่เราจะแนะนำการลงทุนให้ใครได้เนี่ยเราต้องทำแบบประเมินความเสี่ยงของคนเราด้วย
อือฮึ อ๋ออย่างนี้ว่าคุณรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่อะไร
ใช่มันคือการประเมินว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีความสามารถในการรับความเสี่ยงแค่ไหนทั้งด้านความพร้อมและจิตใจ
ซึ่งถ้าผลประเมินออกมาว่าเขารู้น้อยมากเงี้ยเราจะทำยังไงกับเขาต่อ
ถ้ารู้น้อยมากเนี่ยมันมีอยู่2แบบแบบแรกคือต้องให้เขาเข้าใจความเสี่ยงกับแบบที่2คือทำให้เขารู้เนี่ยคือสิ่งที่
ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ใจร้อนนะ
ใช่
อือฮะ
คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่าอยากจะเอาเงินไปใช้ไปลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทน
อืม
ในขณะที่จริงๆแล้วเนี่ยในการลงทุนผลิตภัณฑ์ทางการเงินหลายอย่างเนี่ยมีไทม์ไลน์ของมัน
อืม
แล้วก็มีผลตอบแทนและความเสี่ยงของมัน ซึ่งจริงๆเนี่ยพวกนี้เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะ
อืม
และเป็นเหตุผลว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจมากพออะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นเหตุผลอย่างที่เราเคยเห็นกันในข่าวการลงทุนเนี่ย
อืม อ่าฮะ เออ
ในตลาดหุ้นอะไรเงี้ยคุณคิดว่า100คนเนี่ยกำไรสักกี่คน
จริง
<laughs> เนี่ยแหละครับคือเป็นเหตุผลเป็นเหตุผลส่วนตัว
ถ้าคุณลง วันนี้100,000เรารับประกันเลย25,000อาทิตย์หน้าเราจ่ายแน่
เอาถ้าเป็นอย่างเงี้ยแชร์ลูกโซ่
โอ้แต่คนก็เชื่อเยอะนะคนก็สูญเงินเยอะเหมือนกันนะ
ก็ ล่าสุดเพิ่งมีข่าวกี่ร้อยล้านน่ะที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะ
เออ เออ
โอ้โห
มันบ่อยมากซึ่งแบบเราผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันยังเกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำ
เหตุผลนะคนที่ไป หลงเชื่อแชร์ลูกโซ่เนี่ยเหตุผลหนึ่งคือเราอยากได้สิ่งที่เราอ่ะไม่มี
ๆอืม อืม
ก็พูดง่ายๆก็เหมือนกับแอบเป็นความโลภอะอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ ความเสี่ยงที่สุดคือความไม่รู้นะทีนี้
จริงครับจริงครับ
ไม่รู้นี่เสี่ยงกว่าทีเนี้ยสมมติว่าผมมีรุ่นน้องคนหนึ่งที่แบบเขาเพิ่งเรียนจบมาเราจะแนะนำเขายังไงดีเริ่มต้นเก็บเงินยังไงหักดิบยังไงคือการเปลี่ยนสถานะจากนักเรียนนักศึกษาไปเป็นคนที่ต้องเริ่มงานหาเงินเองเนี่ยการได้มาของ income มันต่างกันซึ่งตอนเป็นนักศึกษาเนี่ยเขาอาจจะได้มาง่ายๆก็คือพ่อแม่ให้อะไรเงี้ยได้มาใช้ไปไม่คิดแต่พอมาเริ่มทำงานแล้วเนี่ยเอาไงล่ะวะทีนี้ไม่เหลือเก็บแล้วนะ เราจะหักดิบยังไงดี
ต้องบอกว่าการวางแผนการเงินที่เราคุยกันเนี่ย
อืม
มันเป็น turning point หมายถึงเป็นจุดเลี้ยวจุดหักและจุดเปลี่ยนในชีวิตของหลายๆคนในด้านความคิดเหมือนกัน
อืม
การที่อยู่ดีๆคุณจะบอกว่าเราเจอคนคนหนึ่งแล้วบอกว่าเฮ้ยมาวางแผนการเงินสิคุณต้องวางแผนมันอยู่ดีไปบอกอย่างนี้ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครฟังหรอกนะ
งงสิครับ
ใช่แล้วบอกว่าเฮ้ยเงินฉันฉันจัดการเองถูกป่ะครับ
อืม อืม
แต่อย่างที่บอกคือถ้าเกิดเป็นน้องจบใหม่รู้ไหมครับว่าอายุที่วางแผนเกษียณได้ดีที่สุดคือไม่เกิน24ปีซึ่งหมายความว่าอะไรครับคุณจบ22จบปริญญาตรีคุณเริ่มทำงานคุณมีเวลาแค่2ปีถึงจะคิดได้คุณคิดว่าคนทั่วไป2ปีจะคิดได้ไหมครับซึ่ง
ใช่ อืม โอ้ ไม่
ถามว่ามีไหมคงมีอ่ะแต่ว่า
ก็คงน้อย
น้อยมากส่วนตัวผมเนี่ยเป็นเกือบ10ปีถึงจะคิดได้
อ่า ได้เงินมาก็ใช้ไปสิพี่
ใช่ครับแล้วด้วยความที่อีก
อ่า
turning point นึงคือคนเราเนี่ยเวลาไม่ได้หาเงินเองเนี่ยก็จะไม่เห็น value ของเงิน
ถูก
พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่เราได้ไปทำงานเองเนี่ยมันจะมีช่วงแรกๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยก็ทำงานก็ได้เงินก็นี่ก็ใช้เป็นสิทธิ์ของเราแต่พอถึงจุดหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้เงินในเรื่องที่สำคัญนั่นแหละคือ
อ่าฮะ
turning point ของคน
คุณพี่คิดว่าเราประเทศเราเนี่ยหรือประเทศอื่นๆก็ตามเนี่ยควรจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงหมายถึงว่าการที่เราหาเงินได้เองเนี่ยก็ต่อเมื่อเราเรียนจบถูกไหมแต่ถ้าเราสามารถทำให้เด็กไม่จำเป็นต้องแบบเรียนจบมาแล้วถึงจะรู้ค่าของเงินไม่จำเป็นต้องแบบว่าจบมาแล้วฉันหาเงินได้ละฉันเริ่มรู้จักค่าของเงินแล้วทำยังไงให้เด็กวัยก่อนหน้านี้รู้คุณค่าของเงินเพราะบางทีกฎหมายมันไม่เอื้อในการให้เด็กออกไปทำงานถูกไหม
จะว่าไปจริงๆแล้วเนี่ยมีน้องๆหลายคนอายุไม่ถึง20เขาก็ทำธุรกิจเยอะนะ
อืมอืมอืม
ซึ่งถามว่าเห็นคุณค่าของเขาคงเห็นแต่ประเด็นคือความเสี่ยงของคนที่อายุไม่เยอะแล้วหาเงินได้คืออะไรไหมครับเขาเชื่อว่าเขาหาเงินได้เขามีความมั่นใจ
อืม อืม อืม
แต่หลายๆคนเนี่ยหาเงินได้เยอะซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆเนี่ยแต่เขาไม่รู้จักเรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ย
อืม อืมจัดการไม่ได้อืม
อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงใช่ ตรงนี้เป็นตัวหนึ่งที่เชื่อว่ายิ่งหาได้มากถ้ายิ่งอายุน้อยๆความโชคดีของหลายๆคนคือบางคนก็อาจจะมีคนที่พ่อแม่รู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วเขาอาจจะแนะนำกันแต่มันก็มีอีกหลายคนเหมือนกันที่ทำเองด้วยตัวเองเขาก็จะรู้สึกว่าเขาสามารถทำได้หาเงินได้ใช่แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยกว่าเขาจะรู้ตัวว่าเขาต้องมีการวางแผนการเงินเพื่ออนาคตเนี่ยมันต้องเสียไปเท่าไหร่มันจะต้องมีรอยรั่วทางการเงินไปแค่ไหนมันถึงจะรู้เชื่อเหรอครับว่าจริงๆคนประกอบธุรกิจหลายคนเนี่ยไม่ต้องนับทุกวันนี้ก็ได้ครับสมัยก่อนที่เขาขายเสื้อผ้าขายหมูปิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า
หลายคนเนี่ยคือน้อยคนมากที่ทำบัญชีธุรกิจของตัวเอง
เนี่ยสำคัญ รายรับรายจ่าย
ใช่ คือเขาเชื่อแค่ว่าเขาลงทุนไปเท่านี้เขาต้องได้เท่านี้จบจริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะมากถูกไหมฮะ
เผลอๆเอาเงินธุรกิจมาใช้ส่วนตัวใช่ไหม
อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันของการวางแผนการเงินคือการแยกเงินส่วนตัวเงินครอบครัวออกจากธุรกิจเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อไหร่ธุรกิจเนี่ยมันคือการหารายได้โดยขึ้นอยู่กับความสามารถในการหาเงินของธุรกิจสร้างรายได้ของธุรกิจนั้นๆหมายความว่าธุรกิจนั้นอาจจะสร้างได้ดีอาจจะขาดทุนอาจจะกำไรถ้าเราเอาเงินครอบครัวเราไปอยู่ธุรกิจ
อืม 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 มันเลยเป็นสิ่งที่เราเห็นใช่ไหมแบบว่าบางธุรกิจนี่แบบโอ้โหเหมือนจะขายดีอะแต่ทำไมเจ๊งวะใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ก็คือถ้าเราเอาเงินครอบครัวไปอยู่กับธุรกิจนั้นๆแล้วอยู่ดีวันดีคืนดีธุรกิจนั้นล้มหรือเจอโควิดอีกรอบหนึ่งเนี่ยแล้วล้มขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าครอบครัวนั้นล้มไปด้วยถูกป่ะครับเนี่ยแหละคือเหตุผลที่ทำไมถึงต้องมีการวางแผนการเงินมันคือการลดความเสี่ยงการจัดการความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
เออ เออ ถูก อืมอืมแล้วคุณพีชคิดว่าคนทั่วๆไปเนี่ยควรจะมีที่ปรึกษาทางการเงินส่วนตัวไหม
การมีที่ปรึกษาทางการเงิน
ความจำเป็นของการมี
ความจำเป็นเหรอครับจริงๆความจำเป็นคือน่าจะเป็นเรื่องของความรู้แบบเป็นเรื่องของข้อมูลความรู้มากกว่า
อืม
แต่ถ้าบางคนเนี่ยเขามองว่าไม่พร้อมที่จะรับข้อมูลใหม่ๆการมีที่ปรึกษาการเงินที่เราไว้ใจได้สักคนหนึ่ง
อืม
ที่เราสามารถคุยและปรึกษาได้มันก็เป็นเรื่องที่ดี
แล้วเราจะดูยังไงว่าใครไว้ใจได้ไม่ได้มีคำถามมันจะคล้ายๆกับเรื่องนี้เลยว่าจะรู้ดูยังไงว่าหลอกไม่หลอก
ก็
บางคนเขาจะเข้ามาแบบว่าขายผลิตภัณฑ์อย่างเดียวเลยอะ
ต้อง ก็มันจะลักษณะคล้ายๆกับการสัมภาษณ์งานความเห็นส่วนตัวของผมก็คือต้องทำความรู้จักกันก่อนบางคนรู้จักกันดีก็ไม่ต้องอะไรกันเยอะก็เราก็จะรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้เขาเป็นยังไงทำงานยังไง
อืมความซื่อสัตย์ความอะไรเป็นยังไงใช่ไหมความโปร่งใสอืม
ใช่ใช่ ซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆแล้วคนทำงานด้านนี้ที่ดีๆมีเยอะมากอยู่แล้ว
คือไม่จำเป็นต้องแบบว่าเข้ามาเอ้ยผลิตภัณฑ์อย่างเดียวอะไรอย่างงี้ขายประกันชีวิตอย่างเดียวไม่ใช่อืม
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับพื้นฐานของการวางแผนการเงินของคนเลยนะครับ
อ่าฮะ
มันจะเรียกว่าเป็นพีระมิดทางการเงินด้วย
อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมพีระมิดการเงินเป็นยังไง
พีระมิดทางการเงินเขาแบ่งเป็น3ชั้นหลักๆครับชั้นแรกเนี่ยเป็นเรื่องของ
อืม
protection ความคุ้มครองความคุ้มครองแบ่งเป็น2แบบครับแบบแรกคือเงินสภาพคล่องเพื่อเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน
โอเค อืม
ทางทฤษฎีเลยคือจะต้องมีอย่างน้อย 3-6 เดือนแต่ด้วยความที่เราเจอสถานการณ์โควิดและอีกมุมนึงคือเราอยู่ในธุรกิจการท่องเที่ยวและการบินอย่างนี้เนี่ย
โอ้โหจะเก็บยังไง6
6เดือนไม่พอ
เดือนเนี่ย
6เดือนไม่พอเราหมายถึงว่าในอนาคตถ้าเรามีโอกาสเราต้องเก็บไว้อย่างน้อยปีนึงก็ได้ครับตัวนี้เขาบอกเป็นเงินที่เอาไว้สำรองในกรณีที่เราไม่มีรายได้เราจะสามารถอยู่ต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรได้อีกไม่กี่เดือนโดยที่เนี่ยแหละมันเหมือนเป็นการชนให้เราทางการเงิน
อืม อืม
ส่วนที่2คือเรื่องของความคุ้มครองการโอนย้ายความเสี่ยงการโอนย้ายความเสี่ยงไม่พ้นเรื่องประกันชีวิต
อืม
คือการโอนย้ายความเสี่ยงเนี่ยมันคือการที่เราเอาเงินไปให้คนคนหนึ่ง
คือยังไงก็ต้องมี
ใช่ซึ่งตามหลักแล้วต้องมีครับโดยที่เงินที่เราไปให้บริษัทประกันเนี่ยเพื่อที่จะคุ้มครองเราด้วยวงเงินที่สูงขึ้นหลายเท่าตรงนี้เป็นตัวหนึ่งที่ควรจะต้องมีอย่างที่บอกคือประกันชีวิตทุกวันนี้มีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตสุขภาพชกเชยโรคร้ายตรงนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องมือมองว่าเป็นเครื่องมือในการที่จะช่วยเราโอนย้ายความเสี่ยงที่อาจเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ได้ที่เราไม่คาดฝัน
โอ้เพียบ อ่าฮะ อืม อืม
เนี่ยแหละครับเป็นตัวหนึ่งที่เป็นเหตุผลในการวางแผนการเงินด้วยแล้วก็เป็นเหตุผลที่เราจะต้องมีตัวนี้ด้วยเหมือนกันจะมีมากมีน้อยไม่สำคัญแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเรามีแล้วเกิดเหตุอะไรขึ้นมาจริงๆมันจะช่วยเราได้
ควรจะมี คุณ ผ่อนหนักเป็นเบาว่างั้นเถอะ
ใช่
มีที่ไหนอ่ะอัตราส่วน1ต่อ10อย่างเงี้ยหมายถึงว่าคุณจ่ายแค่1อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณเกิดเจออะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาจ่ายให้คุณกลับมา10 เท่าอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆตรง point นะจริงๆมีเรื่องให้คุยได้เยอะเลยแต่ว่าไว้ EP ต่อไปนะโอเค
เอาไว้ EP ต่อไป เออเออเออ
อันนี้เป็นขั้นแรกครับขั้นที่2คือเรื่องของการสะสม
อืม
การสะสมเนี่ยมันคือการเซตเป้าหมายของตัวเองทางการเงินในอนาคต
ครับ
ก็จะแบ่งเป็นระยะสั้นระยะยาวระยะสั้นก็แล้วแต่เลยเรื่องอะไรต่ออะไรระยะยาวเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอันนึงก็คือเงินเกษียณ
พูดเหมือนไกลตัวนะ
พูดเหมือนไกลตัวใช่แต่จริงๆเนี่ยใกล้มากเงินเกษียณคือด้วยทฤษฎีเนี่ยหมายถึงที่เมืองนอกเขาพูดว่าเป็น
ใช่ไหม 55 60เงี้ย
serious money หมายถึงว่าเป็นเงินที่ขาดไม่ได้เลยในการวางแผนการเงินเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วอ่ะคนเราแก่ไปต้องมีเงินถูกไหมครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยเงินเกษียณเนี่ยเราคุยกันโหอีกตั้ง20กว่าปีแต่รู้ไหมว่าหลังเกษียณเราจะมีอายุไปอีกกี่ปี
ไม่รู้
ถูกไหมฮะทุกวันนี้เนี่ยอายุขัยของคนไทยเนี่ยตอนนี้เขาตั้งกันที่80-85กันแล้ว
จริงเหรอ
หมายความว่าคนเราเกษียณอายุ55อยู่ไปถึง85เราก็ต้องมีอายุหลังเกษียณ 30ปีณวันนี้สมมติวันนี้เราอายุ35เกษียณ55เรามีเวลาสร้างรายได้แค่20ปี
30 อ่า
เราจะทำยังไงให้20ปีเนี้ย
เราสร้างเงินที่สามารถอยู่ได้อีก30ปีถูกไหม
ใช่อันนี้คือไอเดียของการวางแผนการเกษียณด้วยสำคัญมากแล้วก็อัตราส่วนของคนที่อยู่ในอายุ40บวกของบ้านเราอ่ะ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยวางแผนเกษียณผิดพลาดด้วย
อืม อ่ะยังไงอะครับ
เหตุผลหลักๆเลยครับก็เป็นเหตุผลที่ผมบอก1คือทวนอีกรอบเงินเฟ้อ
อ่าเงินเฟ้อ
2คือค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลสูงขึ้น 3คืออาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันไม่คาดคิดทำให้แผนการเงินที่เราวางแผนมาแล้วเรามีรอยรั่วในเรื่องของความคุ้มครองเนี่ย
ค่ารักษาอืม เออ อืม
สมมติเราเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันปุ๊บเนี่ยมันอาจจะกระทบแผนการเงินที่เราวางเอาไว้ได้ประมาณนี้ขั้นที่3คือการสร้างความมั่งคั่งมีอะไรบ้างก็คงเป็นเรื่องไม่พ้นเรื่องการลงทุนการอะไรแบบการลงทุนมีหลากหลายมาก
คือพื้นฐานของคุณเก็บเงินมาก่อนละมีเงินสำรองละมีประกันละไอ้ส่วนที่เหลือจะไปต่อยอดยังไงละทีนี้
ใช่แต่รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วอ่ะคนเราอ่ะไม่ได้เริ่มจากฐานคนเราเริ่มจากยอดก่อน
ไปลงทุนก่อน
ใช่
ข้างล่างไม่มี
ใช่เพราะอะไรครับเพราะเราถูกยั่วด้วยผลตอบแทนที่แบบดี
อ่า
อย่างที่คุณกรณ์พูดว่าจ่ายมาสิเท่านั้นเท่านี้ได้ผลตอบแทนเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่แหละมันเหมือนกับมันดึงความสนใจเราไปทั้งที่จริงๆแล้วมันมีเรื่องที่เป็นพื้นฐานของแล้วมีความสำคัญในชีวิตเราก็คือการปูฐานของพีระมิดให้แน่นก่อนถ้าเรามีการวางแผนที่ดีเนี่ยหลังจากนั้นไปเนี่ย
อืม อืม เราจะทำควบคู่กันไปได้ไหมคือไม่จำเป็นต้องแบบเริ่มจากฐานก่อนอาจจะแบบแบ่งอัตราส่วน
เราทำอะไรก็ได้ ใช่ครับโดยไอเดียของการวางแผนการเงินเนี่ยไม่ใช่ว่า โยนเงินทั้งหมดที่มีไปลงอันใดอันหนึ่งอยู่แล้วการวางแผนการเงินคือเราจะต้องจัดสัดส่วนของเงิน
แต่ละฐานพีระมิด
ใช่เราได้เงินมาสมมุติได้เงินมา100เราจะแบ่ง20ไปไว้ตรงนี้ไปเป็นส่วนของเงินสำรองฉุกเฉิน
อืม อืม
อีก20ไปไว้ในส่วนของการคุ้มครองอีก20เอามาใช้20ที่4ก็อาจจะเอาไปวางแผนเรื่องของเป้าหมายทางการเงินระยะสั้นหรือยาว20สุดท้ายอาจจะเอาไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นไอเดียทางการวางแผนการเงินอยู่แล้ว
คิดว่าวันนี้สำหรับ EP แรกน่าจะค่อนข้างครบถ้วนแล้วคุณพีทคิดว่า EP ที่2เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องอะไรดี
เรื่องของภาษีไหม
ภาษีกับคนทำงานเนาะ
ภาษีก็ได้
โอเคได้สำหรับ EP ที่2ก็จะเป็นเรื่องของภาษีแล้วกันเนาะการจัดการได้เงินมาเท่านี้เสียภาษีเท่านี้เราเอาไงต่อกับเงินนั้นดีโอเคครับก่อนจากกันวันนี้เดี๋ยวจะขอ ประชาสัมพันธ์เวิร์กช็อปออนไลน์ล่าสุดนะครับ ที่เพจเราจะจัดขึ้นในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 6-7 มีนาคมนี้นะครับ นั่นก็คือเวิร์กช็อปออนไลน์ที่มีชื่อว่า Introduction to Basic Knowledge of Flight Dispatcher นะครับ เป็นเวิร์กช็อปที่จะชวนทุกท่านที่สนใจอาชีพ Flight Dispatcher หรือนักบินโต๊ะให้มาเรียนรู้มาสัมผัสทดลองในเวิร์กช็อปของเรานะครับ สอนโดยวิทยากรผู้มีความรู้ความชำนาญตัวจริงเสียงจริงในวงการมายาวนานกว่า 17 ปี ราคาไม่แพงนะเรียนผ่านแอปพลิเคชัน Zoom เพียงคนละ 990 บาทเท่านั้น ก็ถ้าหากว่าสนใจเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้นะครับ หรือติดต่อมาทาง inbox ของเพจ Thai Aviation Careers กันสำหรับ EP พิเศษทางด้านการเงิน EP แรกขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับ EP ที่ 2 เดี๋ยวเราจะพูดกันเรื่องภาษี สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเจอกันสำหรับวันนี้ผมและคุณพีทต้องขอลาไปก่อนสวัสดีโชคดีทุกท่านครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ